ไทยส่งเสริมเรื่องการสนับสนุนให้ภาคธุรกิจรายย่อยใช้ประโยชน์ทางเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อปรับตัวในบริบทโลกเพื่อการฟื้นฟูอย่างครอบคลุมในยุคหลังโควิด -19 ตามแนวคิดเศรษฐกิจ BCG ความร่วมมือด้านการคลังส่งเสริมเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อให้สอดรับกับการผลักดันแนวคิดเศรษฐกิจ BCG และภารกิจของรัฐบาลในการจัดหาแหล่งเงินทุนสำหรับทุกภาคส่วนให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างเหมาะสมและเพียงพอโดยเฉพาะการจัดหาแหล่งเงินทุนผ่านตลาดทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเป็นสังคมดิจิทัลเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยนำเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการดำเนินนโยบายในหลายด้านโดยเฉพาะการดำเนินมาตรการต่างๆของภาครัฐการเชื่อมโยงการชำระเงินในภาคการเงินการระดมทุนและการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการในตลาดทุนเพื่อมุ่งสู่การเป็นสังคมเศรษฐกิจดิจิทัลร่วมกันในภูมิภาค การประชุมครั้งนี้มกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียและประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสได้เข้าร่วมการประชุมผู้นำเอเปกในฐานะแขกพิเศษเพื่อหารือร่วมกันถึงแนวทางการขับเคลื่อนการค้าและการลงทุนที่ยั่งยืนระหว่างเอเปกกับคู่ค้านอกภูมิภาคและแนวทางการรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจเพื่อให้การหารือของผู้นำสะท้อนมุมมองที่หลากหลายและครอบคลุม และในโอกาสที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 ซึ่งจะมีเอกสารผลลัพธ์ที่สำคัญคือเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG เพื่อสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สมดุลและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในระยะยาวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้นำเอเปกคู่สมรสและแขกพิเศษเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมและเข้าร่วมการประชุมที่ประเทศไทยครั้งนี้